โอเคครับ ตอนนี้ผมต้น CR วันนี้ผมจะมาสอนโหลด GTA San Online เซิร์ฟ California City กันอีกแล้วนะ ก็ จะมีตัว Lite กับตัวเต็ม แต่วันนี้ผมจะสอนโหลดเป็นตัวเต็มเหมือนเดิมนะ ตัวเต็มก็คือตัว full เนาะ ก็คือโหลด 3 ไฟล์ Data APK แล้วก็ OBB นี่เขาจะสอนไว้เลยนะ ติดตั้ง Data ไปที่ Android Data OBB ที่ Android OBB หลังจากนั้นก็ติดตั้ง APK นะ ก็จะมีลิงก์กลุ่มเซิร์ฟเวอร์ด้วยตรงนี้ IP สำหรับเล่นบนคอม ก็ติดต่อแอดมินได้นะครับ ก็เหมือนวันนี้เหมือนเขาสอบ whitelist หรืออะไรยังไงก็ไม่แน่ใจนะ ก็ต้องสอบใหม่ พอ APK ก็กดเข้าไปใน Google Chrome หรืออะไรก็ได้นะ ที่เราใช้โหลดนะครับ แล้วก็กด โหลดตรงนี้เลย แต่ผมโหลดไปแล้วนะ โหลดได้ครบ3ตัวเลยนะ เมื่อเราโหลดครบ ก็ จะเป็น อ๋อนี่ Data อยู่ข้างบนครับ Data อยู่ข้างบน ผมลืมให้ดู แล้วผมย้ายให้นะ คัดลอกมา แล้วก็วางไปเลย โอเค ก็จะประมาณนี้ ลบให้ แล้วเมื่อเราโหลดครบ3ตัวก็ เข้าไปในแอป นี่นะ ZA เข้าไปในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมย้ายไฟล์มาไว้ในหน้านี้ก่อนนะ จะได้ไม่งง ก็ผมก็จะงงว่าแบบไม่ว่าไฟล์ไหนเป็นไฟล์ไหนนะ ผมก็เลยย้ายมาในอันนี้แล้วกันเนาะ โฟลเดอร์ GTA San Online นะครับ ก็ตามที่ เขาเขียนไว้นะ ก็แตกไฟล์ Data ก่อนแล้วกันนะ กด1ทีกด Data Clear ครับ ตัวที่2 แล้วก็รอนะครับ ผมขอตัดไปตอนที่แตกไฟล์เสร็จเลยนะ ก็ตอนนี้ผมก็แตกไฟล์ Data เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดแช่คำว่า cut ครับ กดจุด2จุด Android Data กดปุ่มสีเขียว มุมขวาล่างนะครับ ปึ๊บ กดจุด2จุดเหมือนเดิม กลับมาในดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะ ต่อไปก็จะเป็น OBB แต่ OBB นี่นานนะครับ โอเค แล้วผมจะตัดไปตอนที่แตกไฟล์ OBB เสร็จเหมือนเดิมครับ มันนานเนาะ ตอนนี้ก็แตกไฟล์ OBB เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดคัดนะครับ กดจุด2จุด Android OBB กดปุ่มสีเขียวมุมขวาล่างเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ เข้าไปในดาวน์โหลดเหมือนเดิม แล้วก็นี่ครับ APK กด1ทีกด ตัวแรกเลย แล้วกดติดตั้ง ช่วงนี้เสียงแปลกๆนะครับ เสียง แหบๆหน่อย อากาศมันเปลี่ยนเนาะ อากาศมันเย็น แล้วก็รอกันแป๊บนึงครับ แต่ว่าแตกไฟล์ติดตั้ง APK เสร็จก็ ยังไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับ ให้เราไปตั้งชื่อก่อนนะ ในแอป RS โหลดแอป RS มาด้วยนะครับ เป็นแอป แตกไฟล์ใน RS ก็ได้นะ แต่ว่าความรู้สึกผมว่าในแอปอันนี้จะง่ายกว่า นี่ครับ RS File Explorer เข้าไปเลย กดที่เก็บข้อมูลภายใน Android โฆษณา รอกันแป๊บนึงนะครับ Data com.rockstar นะครับ ไฟล์ SAMP อันแรกเลย Setting INI ครับ กดจุด3จุดมุมขวาครับ กดแก้ไข แล้วผมจะตั้งชื่อเป็นอะไรดี เป็นอะไรที่มันไม่ซ้ำใครแล้วกันเนาะ ต้น แล้วก็ขีดGTA แล้วกัน จะได้ไม่ซ้ำใคร กดออกเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่า ก็ตอนนี้ผมอยู่ในเกมแล้วนะครับ นี่ผมก็จะพามาดูระบบคร่าวๆนะ ปุ่ม Y ก็สามารถดูได้ เมื่อกี้ผมน่าจะปุ่ม Y เลยเนาะ ปุ่ม Y ปุ่ม H นี่แหละ นี่ก็พาดูคร่าวๆ ก็จะมีพวกปั๊มน้ำมัน มีรถ สวัสดิการของรัฐนะ นี่สนับสนุนโดยรัฐบาล โอเค ก็จะมีอะไรเนี่ย อะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่แน่ใจ มีปั๊มน้ำมันกับ ที่เล่นนะ ให้กด N นะครับ ก็ผมแนะนำว่าเด็กใหม่อย่าเพิ่งเล่นเลยดีกว่านะ แต่มันจะ ยังไงอะเงินหมดเร็วเนาะก็เพราะผมได้เงินเริ่มต้นมา 1,000 แต่จริงน่าจะมีของแจกแหละแต่ผมไม่แน่ใจว่าแจกตรงไหนนะ ก็ การเช่ารถในราคาน่าจะ 500 บาทนะ สามารถทับนั้นได้เลย RENTCR นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู แบบคร่าวๆนะ โอเค มีเข็มไม้บอกด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะลองทับ GPS ให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง สถานที่ทั่วไป ก็จะมีระยะทางบอกไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ GPS อีกรอบนึงงานถูกกฎหมาย ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวพาดูมัน สักนิดหน่อยนะครับนี่ตอนนี้ก็คนเล่น8คนนะ ก็เวลาอยู่ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะแต่ถ้า ตอนบ่ายๆเย็นๆคนน่าจะเล่นเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะพาดูแมปคร่าวๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับ ช่อง TON_CR ด้วยครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย